With the single-minded goal of becoming famous
พอดี ไปอ่านเจอนะฮะ เรื่องเรื่องหนึ่งก็เลย
on TikTok.
งงมากฮะ งงกับพฤติกรรม
Video shows 18-year-old Zachary Latham
ของคน สมัยนี้นะ ฮะ
racing through the quiet suburban streets in Vineland, New Jersey
งง งงในงงนะฮะ
at more than 100 miles an hour.
เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ ถ้าเกิดเน็ตไอดอล TikTok คนหนึ่งเนี่ยทำคลิปด่ามนุษย์ป้าข้างบ้านนะครับ จนกลายเป็นคดีฆาตกรรมนะครับ เมื่อเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับ มีมนุษย์ป้าข้างบ้านตามติดชีวิตจนรำคาญ เลยทำคลิปด่าป้าข้างบ้านนะครับ จนกลายเป็นเน็ตไอดอลดัง แต่หารู้ไม่กันนะครับว่าเน็ตไอดอลคนนี้จัดฉากใส่ร้ายมนุษย์ป้าข้างบ้าน เพื่อให้ตัวเองมีคอนเทนต์ โอ้พระเจ้าช่วย ในปี 2020 นะครับ ที่เมือง ไวแลนด์รัสนิวเจอร์ซีย์นะครับ มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า แซคนะครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ไม่นานก็แต่งงานตอนอายุแค่ 18 ปีนะครับ และเริ่มมีปัญหากับคนในหมู่บ้าน เพราะแซคเป็นดาว TikTok ที่ชอบแต่งรถขับรถซิ่ง เบียวความเป็นเด็กแว้นนะครับ ชาวบ้านก็หนวกหูกันมากเลย จนกระทั่งมีป้าข้างบ้านคนหนึ่งนะครับ ไปคุยกับแชทเรื่องนี้ นี่คือที่มาของเรื่องราวทั้งหมด ป้าข้างบ้านนะครับ มีชื่อว่าทิฟฟานี่ป้าทิพย์นะครับป้าทิพย์ก็ตัดสินใจ มาเป็นตัวแทนหมู่บ้านบอกแชทว่า หยุดแว้นแถวหมู่บ้านได้แล้ว แต่แชทกลับถ่ายป้าลง TikTok แล้วเรียกป้าว่าแคเรน ซึ่งเป็นศัพท์แสลงนะครับ อารมณ์เดียวกับคำว่ามนุษย์ป้านั่นเอง ป้าเลยโทรแจ้งตำรวจ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แถมชาวเน็ตยังพากันรุมเกลียดป้าซะอีก ความร้ายกาจนะครับ ความร้ายกาจของแชทเนี่ย เจ้าเน็ตไอดอล TikTok คนดังคนเนี้ย มันฉลาดมากเลย มันจะถ่ายแต่ส่วนที่ป้ายืนด่านะครับ จนเหมือนว่าป้าเนี่ยไม่มีเหตุผลทั้งที่ตัวมันเนี่ยจะยั่วคุณป้านะครับ แล้วคลิปเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลนะครับ ดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลย มีคนดูหลายล้านมาก และก็มีแต่ชาวเน็ตนะครับ ที่รุมด่าป้าทิพย์นะครับว่าแคเรนนะครับ ด้วยความที่คลิปด่าป้านะครับเป็นไวรัลนะครับ และมีชาวเน็ตเข้าข้างหนักมาก จากที่แชทเป็นดาว TikTok แต่งรถซิ่งนะฮะ ก็ผันตัวเองเลยกลายเป็น เครื่องด่ามนุษย์ป้าข้างบ้าน ลูกชายของป้านะครับ ก็เลยเดินมาคุยนะครับ มาคุยกับแซคว่าหยุดได้แล้ว แต่ยิ่งคนข้างบ้านมาคุยด้วยแช็คก็ยิ่งได้ใจนะครับ แช็คเนี่ยทั้งด่าทั้งแหย่คนข้างบ้าน เพื่อถ่ายคลิปจนมีคนตามเกือบแสนคนเลยนะฮะ ในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงโควิดนะครับ คนก็ไม่ค่อยมีอะไรจะทำกัน ชาวเน็ตก็เลยไปรุมด่าครอบครัวคุณป้านะครับ ด่าครอบครัวของคุณป้าทิพย์เนี่ยเพื่อความสนุก ยิ่งด่าแชทก็ยิ่งดัง จนวันหนึ่งนะครับ ด้วยความเร็วของแชทเนี่ยก็ขับรถไปแถวหมู่บ้าน แล้วก็ขับไปชนลูกชายคุณป้านะครับ ที่กำลังขี่จักรยานจนได้รับบาดเจ็บนะครับ ป้าก็ยิ่งโมโหหนักเลยนะครับ ก็เลยไปด่าแช็ค แช็คก็ต่อยหน้าคุณป้านะครับ แถม ยังเอาผิดไม่ได้อีก ชาวเน็ตก็มารุมด่าคุณป้าเหมือนเดิมนะฮะ การแหย่ป้าข้างบ้านเพื่อสร้างคอนเทนต์ของแชทนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ของแซกเนี่ยทำมาเรื่อยๆดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันหนึ่งนะครับ จุดสิ้นสุดก็คือวันที่ 7 พฤษภาคม 2020 นะครับ แซกเนี่ยเจ้าแซกเนี่ยก็โทรแจ้งตำรวจว่า คนข้างบ้านบุกมาทำร้ายตนเอง แต่พอไปถึงนะฮะ ภาพที่เจ้าหน้าที่เห็นนะครับ ก็คือตัวแซกเนี่ยตัวเปื้อนเลือดเลย เพราะเจ้าแซกเนี่ยจัดการแทงสามีของคุณป้าทิพย์นะครับ จนเสียชีวิต นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวแซกรวมถึงคนข้างบ้านทั้งหมดเนี่ย ไปที่โรงพักนะครับ ตำรวจ นะครับไม่จับตัวแซกนะครับ และแฟนแซกนะฮะก็บอกว่าฉันมีคลิปฉันมีคลิปจนตำรวจนะครับ เข้าใจว่า คนข้างบ้านเนี่ย บุกมาทำร้ายแซกจริง และแซกทำการป้องกันตัวนะครับ เราลองมาฟัง เราลองมาฟังความทางด้านป้าทิพย์บ้างนะครับป้าทิพย์ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยทำเหมือนกับเราเป็นอาชญากร ป้าทิพย์ที่สูญเสียสามีไปโดย ตั้งข้อหาบุกรุก ทั้งที่ความจริงนะครับแซกเนี่ยจงใจยั่วโมโหบ้านนี้มานานมากแล้ว ครอบครัวป้าเลยฟ้องกลับว่าแซกเนี่ยแทงพ่อเขาจนตาย แต่แฟนแซกที่ถ่ายคลิปช่วงเกิดเรื่องก็ถือว่าตัวเองมีหลักฐาน เลยมีข้ออ้างโต้แย้งนะครับว่าแซกเนี่ยโดนบุกรุกเข้ามาในบ้าน จนต้องป้องกันตัวนะครับ จนเผลอฆ่า ฝั่งตรงข้ามตาย ชาวเน็ตก็แตกออกเป็นสองเสียง บางคนก็เข้าข้างป้าส่วนหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เข้าข้างแซก แต่สุดท้ายเดือนเมษายนนะครับ ปีนี้เองนะฮะ แซก ก็ถูกตัดสินว่าไม่มีความผิด ที่แทงคนตาย <laughs> อะไรนะ เพราะบ้านป้าเนี่ยบุกรุกเข้ามาจริง และตามกฎหมายของรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับ ของรัฐเนี้ย ก็คือ ถ้าบุกเข้าไป ในบ้านคนอื่นเนี่ย เจ้าของบ้านมีสิทธิ์ป้องกันตัว
Four people.
Now, Zachary Latham is charged with second-degree reckless manslaughter, aggravated assault, and weapons offenses.
เพราะ ว่า เป็นการป้องกันตัว
He could face between 5 and 10 years in prison if convicted.
เจ้าบ้าน มีสิทธิ์ป้องกันตัวนะครับ ทั้งที่ตามความจริงแล้วเนี่ยแซกก่อกวนป้า และฆ่าคนจนตาย มันเป็นคนที่สารเลวมากนะฮะคนเนี้ย แต่เห็นไหมฮะ เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยที่ก่อเรื่องเนี่ยแซกให้แฟนช่วยถ่ายคลิปตลอด แล้วก็ถ่ายแต่ตรงฝั่งคู่กรณีนะครับ ให้ทำเหมือนว่าป้าข้างบ้านเนี่ยเลวร้ายมาก ครอบครัวป้าเนี่ยยังมาบุกทำร้ายเขาอีก ทั้งที่แซกเนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องตัวจริง นะครับ ช่องโหว่ของกฎหมายและใช้อินเทอร์เน็ต เป็นเครื่องทำลายชีวิตคนอื่นนะครับ เพื่อ ชื่อเสียงของตนเองมาตั้งแต่ต้น ฟังแล้วก็รู้สึกแย่นะฮะ คนบางคนนี่ทำร้ายคนอื่นทำลายชีวิตคนอื่น เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองนะครับ แต่เป็นอุทาหรณ์นะฮะอยากให้เพื่อนฟังว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ ว่า เราโดนในขณะนี้เหมือนเขาถ่ายเราก็ถ่ายกลับครับหนามยอกต้องเอาหนามบ่งนะต้องใจเย็นๆแต่อย่างว่านะฮะ บางคนก็อาจจะเก่งในด้านโซเชียลมีเดียส่วนบางคนเนี่ย ไม่เก่งก็อาจจะ กลายเป็น เหยื่อได้นะครับ ก็ต้อง เป็นอุทาหรณ์นะครับ ต้องระวังตัวนิดนึง แล้วก็กฎหมายไทยกับต่างประเทศก็คล้ายๆกันนะครับ อย่าบุกเข้าไป ในบ้านคนอื่นอย่าบุกเข้าไปทำร้ายคนอื่นในบ้านเขานะฮะด้วยความ อาจจะเกิดจากการโมโหโทสะฝั่งตรงข้ามยั่วนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ มันมีในกรณี ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างบาสมือมีดนะครับ ไอ้ฝั่งตรงข้ามบุกเข้ามาในบ้านเขาแล้วก็ออกมาแทงตาย อันนั้นออกมาแทงตายในข้างนอกเลยนะ เห็นไหม ยังหลุดเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิด บุกเข้าไปในบ้านคนอื่นนะฮะ มีอะไรก็ใจเย็น มีอะไรก็ขันตินะครับ ใจเย็นๆกันก่อนนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนอื่นเพราะความ โมโหร้ายนะครับ ความอารมณ์ร้อนนะครับ คนเลวมันก็มีหลายรูปแบบจริงฮะ ขอให้เพื่อนๆเจอคนดีตลอดทั้งวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ